ฉันว่าไม่รอดแล้วพี่
ได้อยู่ได้รวม
เอ้ย
เอาว้า
เอ้า
อ้าว
ว่ะ
พี่
ว้า
โดนมินิฮาร์มน้อง
เอา
อ้าว อีดอก
ว้า
อะไรเนี่ย กูโดนซ้ำสอง
ปินโดล่ะ
โดนฟักทอง
ด้านแล้ว
ตาสุดท้าย
อ้าวแต่คนครับ ขอให้เราได้เจอแต่ตัวดีๆไม่มีตัวไหนดี
แปด
<laughs>
เหนื่อยกับต้องวิ่งไปปอบมันนี่แหละ
อ๋อเด็กอ่ะอืม
อืม
กลัว เอาละไฟฉาย อะไรดีกระดิ่งไหม
โฟนเอากระดิ่งมาละ
อ่ากระดิ่ง กระดิ่งสักคน
โอเค เหมือนเดิมเหรอ
หาของสักคน
เหมือนเดิมก็ได้
แต่ว่าอยากถือของให้ด้วย ไม่เอาแว่นได้ไหมหรือว่าแว่นมีละ
ก็ได้ก็ได้
เอาแว่นเอาแว่นวางไว้ตรงพื้นก็ได้ค่อยเอาของไปเผา
อ่ะ
ไม่ถึงไปวางข้างในบ้าน
อ๋อ
เฮ้ย
โยนได้เลยเหรอโยนยังไงวะ
กด G
จี
D
อันนี้
G
อันนี้จะบอก บอกจุด
G อีก เออลืมไปหมดแล้วเนี่ย
บอกจุดครบ
โอ้โหไม่ทัน
ปินมา
เดี๋ยวห้องนี้
ไรเข้ามาก็กลัวแล้วอ่ะ
อ๋ออะไรเนี่ยลึกลับ
นี่ห้องนี้
ปิ่น
ซับซ้อนชิบหายตายโหง
ปิ่นหลงทางว่ะปิ่นหลงทางว่ะ
โอ้โหอันนี้คือแอบ
อันนี้ต้องก้มด้วยต้องก้มด้วย
เราจะเบียดกันอยู่ในนี้เหรอเนี่ย
เออ ใช่
ไกลจัด
บอก เนี่ยปิ่นเนี่ยห้อง
อุ้ยตกใจพี่ตกใจอ่ะ
เปิดไฟดิ
ห้องนี้ในตู้เสื้อผ้า
โอ้โห
อุ้ยเจอ
อ่าวเจอเลยอ่ะ
นี่ในปิ่นตรงนี้ ถ้ามาแอบไปแอบตรงนี้นะ
ตรงนี้อะไรเนี่ย มันคือชามอะไรก็ไม่รู้นั่น
โหดจัด จุ่มปุ๊บได้ปั๊บ อ๋อ หมวก
เนาะคือหมวกเหรอ
บ้านแคบชิบหาย อย่างร้อน
ไฟฉายน้องมีไหนวะเนี่ยโอเค
อ้าว ใครหยิบอ่ะ
ไม่ไม่ได้หยิบนะ
หยิบไปละ
หยิบบ่ได้
เอา
โอ้
เสียง
กาน้ำ
ไหนอะ
ตัวอะไรคุณ
กาน้ำ
ไม่หาคนกันเองยังไม่เจอเลยตอนเนี้ย
ว่าไปเลยปิงอยู่หลังตัวนี่มัน เฮ้ยกลัวจัด
<laughs>
เอาของเอาของไป
<laughs> ควรเธอเหรอ
มา ถือให้
มาเผากันเถอะ
เผาไหนอะ
วิ่ง โอ้โห
วิเสียงอะไรเนี่ย
โฟนกระดิ่งดัง
มีกระดิ่งไหม
มีมีมี
ใครมีกระดิ่ง
อ้าวอะไรเนี่ย กูมองไม่เห็นอะไรเลย
อุ้ยมันติด
ข้างล่าง
มีทางไปได้เหรออ๋อนี่ไง
โอ้โห อย่าซอยอย่างแคบ
โอ้โห
แล้วมองไม่เห็นอะไรเลย
โอ้ยเชี่ยฮะ
ดีเทลดีอยู่นะเนี่ยนะ
เอาไปเหี้ยมามารวมกันรวมกัน
โอ้โห
หมอกแดงก็มา โอ้โห ของดีของเด็ด
โอ้
ณอันโนโปรเจกต์
โห
อ้าว มึงไปหาใครอ่ะ อ๋อมันหนี
ถือกางเขนไง
เฮ้ยเฮ้ย
เอาไอ้หนู
อี
อ้าว
อย่ากลับมา
เปรต
อ้าว
อย่ากลับมา
มึงเลือกเลย
ไปไป
มีอยู่ตรงนี้แหละสามคน มึงเลือกเลย โอเค
อ้าว
พี่ตาย
พี่โทนว่ะ
มา
โทน
โฟนวาร์ปพอดีโฟน
ไปไหนแล้วอ่ะ
เก็บหัวฟักทองอ่ะ โฟนวาร์ป กูอยู่ไหนเนี่ย
ก็ตายอยู่ล่างถูก
เอามันวาบอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ
เดี๋ยวนะ
เอาว่ะพี่
ขออนุญาตเปิดไพ่เลยละกัน
เอ้าดวงดี
เอออ่ะตื่นครับ
ไม่ใช่เรื่องง่ายนะจ๊ะ
โอ้ย ฉันอยู่ชั้นสอง แต่ว่า
ฉันออกมาข้างนอกก่อนแล้วกันฮีลลิ่งตัวเองแป๊บเราเปิดไฟอะไรทิ้งไว้ไหม
อุ้ย
ดึงไปเลย
โฟนเปิดอยู่นะ ชั้นสองเนี่ย ปิดแป๊บ
โอ้
อ้าวพี่โทนเกิดแล้วเหรอ
เยอะมาก
อืม โฟนชุบอ่ะ
อ๋อ
ไม่มีกระดิ่งมา
ผม
เฮ้ยมันหัวเราะว่ะไปซ่อนไปซ่อนไปซ่อนซ่อนในตู้
หึ ซ่อนในตู้ได้ด้วยเหรอ
มันหัวเราะแปลว่ามันจะหันนะออกมาก่อนออกมาก่อน
เอ้า
ไหนเนี่ย กูอยู่ที่ไหนเนี่ย
น้องหัวเราะแล้วเดี๋ยวมันหัน
ประเด็นคือ กูอยู่ที่ไหนเนี่ย หาที่สู้
จริง
ซ่อนในตู้ไม่เจอ กูเอาหน้าเข้ามุมแล้วกัน ในจุดนี้
วันนี้ตู้ได้เหรอนะ
กูเปิดไพ่เลยแล้วกัน
ตัวเก่งอะนะ
อะไรไม่รู้แต่กูเปิดไพ่ละ
เมื่อกี้ยังสองไม่หมด
ไฮพีสเทสรัวๆ กูชุบตัวเองได้เปล่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่บ้า
ออกเลยกู
บายบาย
ใครอะ
โต
ใครอยู่ตรงประตูวะน่ะ หรือกูหลอนไปเอง
ไอ
เฮ้ย เฮ้ย อยู่นี่ทุกคน
อยู่ไหนอยู่นี่อยู่ไหนเอา
ตู้น่ะ มีตรงไหนก็ไม่รู้ กูเดินมั่วไปหมดเลย
เราส่องห้องไหนไปแล้วมั่งลืมไปหมดแล้วเนี่ยเว้ยห้องนี้ยังมั้งเนี่ยของเพียบเลย
ห้อง
อุ้ย ใครเจอ
อ้าว
ใครเจอ อ้าว
ที่ที่
พี่โทนแหละได้ถามว่าพี่โทนอยู่ไหน
ห้องครัว
อันไหนอะ กา พี่หยิบไปแล้วเหรอ
เนี่ยถ้วยเนี่ย
ถ้วยสีขาว
โอ้โห
ฮินาโกะอย่านะ
ดีเทลดีนะเนี่ย จริง
Silent Hill สุดๆเลยนะจุดนี้
นี่มันบ้านฮินาโกะ มันจะมีแต่ถ้วยกะลาขวัญโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ห้องนี้ดูหรือยังครับ
ไม่มีแสงนะน้องถือไอ้กลมๆนั่นอยู่ เฮ้ยมีน้ำมันเติมน้ำมันไหม
ได้
อุ้ยห้องน้ำเหรอ แต่หยิบไม่ได้ปิ่นมือเต็มเวอร์
อุ๊ย อุ๊ย
เฮ้ยมันซ่อนซ่อนซ่อนในห้องนี้
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ซ่อนในห้องนี้
เฮ้ยเฮ้ย
ตาม
ห้องนี้
มัน
ตูดพี่แล้วปิ่นมาดิ
ห้องนี้ห้อง ห้องนี้ห้องนี้
ปิ่นมาดิ
มัน
เอาโดนไปแล้วเหรอ
ยังออกมาข้างนอกเนี่ย เหลือหกสิบเอ็ดนะ power เรา
ก็เยอะอยู่ มันติดอะไรเนี่ย มันออกตู้ไปได้เนี่ย
ไม่มันยากนะ
เราเจอของแล้ว มันต้องก้มโพน
อ๋อ
มันมันแคบหนา
ติดคือติดคานอย่างก็บ่ฮู้
ไปไปเผาไปเผา
อ๋อ แล้วรองเท้านี่เมื่อกี้เราก็ดูแล้วไม่ใช่เหรอ
อุ๊ย อีดอก
เฮ้ย
อีเปรต
โอ้ มามา
เอาฉันว่าไม่รอดแล้วพี่
ได้อยู่ได้รวมเอ้า
เอ้ย
เอาว้าว่ะ
อ้าว พี่
ว้า
โดนมินิฮาร์มน้อง
เอา
อ้าวอีดอก
วะ
อะไรเนี่ย กูโดนซ้ำสอง
ปินโดล่ะ
โดนฟักทอง
ด้านแล้ว
เออ ตุ๊กตาอยู่บนบันไดนี่พอดีแหละ
เป็น
เลี้ยวซ้าย
ตุ๊กตาปิ่นก็อยู
แล้วก็เลี้ยว่ซ้ายห้องเมื่อกี้
ให้โฟนก่อนนะ
เอ่อ เอ่อ อ้าว ปิ่นก็ตายแล้วเนี่ย ไม่ใช่พี่
จริง
เออ เออ ตรงไป ตรงไป นี่นี่ห้องนี้ ซ้าย ซ้าย
คือมันแบ่งคนแหละ
อ้าว กูอยู่ที่ไหนเนี่ยมืดตื้อๆเลย
ของปิ่นอยู่ทางซ้ายมือพี่ไม่ใช่ห้องนี้ด้วย
เดี๋ยวลองเปิดการ์ดให้เผื่อ
แต่ว่าไป ก่อนก็ได้
ชุบได้
อะไรของฟิน
ชาลีออต อ๋อ มุมมองไกล
มันเอา
วิ่งไวขึ้นนะ
ดูจะจะออกประตูอยู่แล้วอ่ะมันปิดประตูมั้งก่อนหน้านี้
ตุ๊กตาฟินอยู่ไหน
พี่ลองมองเอ้ยอยู่พี่เมื่อกี้เมื่อกี้ ห้อง อ่ะขวามือ
เฮ้ย ทำไมมาตายอยู่ข้างบนวะเนี่ยงง
ขวามือใช่ นั่นดิมันเหมือนวาร์ปมาเลยอะ
อืม โดนหัวฟักทองอ่ะ เออเดี๋ยวเอาถ้วยเผาก่อนนะ
เก็บทุกอย่าง
เคลียร์หมดแล้ว
เอา
สีเหลือง มินิเหรอ
ไอ้ยาหัวเราะทำไมล่ะลูก
มินิใช่ไหม สีเหลืองอ่ะ เราเหลืออีกแค่อันเดียวแล้ว
ใช่ สีเหลืองมินิระวังนะต้องเปิดหนังสือดู
อุ้ยอีดอกโอ้โห มึงวิ่งบันไดลงมาเลย
ลองเปิดหนังสือดู
อยู่ไหนโบนโฟน
โฟนอยู่ที่เผา
แล้วน้องหัวเราะทำไมอะลูก
มันจะฆ่าเราแล้ว
อืม
เฟรน มันกำลังจะมา
โอ้โห
จกพุงเราแล้วล่ะ
อุ้ยมันบอกด้วย
อุ๊ย
มันบอกอะไรวะ
โดนมินิเรียบร้อยค่ะ
ช่วย ช่วยได้ช่วยได้
อุ้ยมันบอกว่าของอยู่ห้องนี้อ่ะ มันคืออะไรอ่ะ อ๋อหัวฟักทองเนี้ยเหรอ เอ้า
หึอ้าว
ทำไม
<coughs> เออ มันชอบวาร์ปหัวฟักทองอะ
แค่เนี้ยเหรอ ให้ฉันแค่เนี้ยเหรอ
เจอของแล้ว
เจอแล้วเหรอ โอ้ยกูเมาหัว
ไป จริงมองหัวแล้ว
มันมืดอ่ะ
สองสิ
สุด
เออนี่ไงโฟน
ๆหึ
เอาพี่หยิบแล้วเหรอ
<coughs> ยังเลยอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้น
อันไหนอ่ะ
เอา เอาหายไปแล้วอันนี้ไงตกพื้นตกพื้นอุ้ย
เมื่อกี้มันมิลิโค้ด
ชิเป๋ง ตกพื้นได้ด้วย
เย้อีเด็กนี่
อ้าว
เฮ้ย ทำไมคนเดียววะ นี่
เฮ้ย
กูเต้นใส่เลยอีเด็กนี่
ไม่ทำไมคนเดียวปะ
นั่นน่ะสิ เอ๊ะ แต่มันก็ซ้อนนะ วงซ้อนด้วยอะไรเนี่ย โอ้
เกือบโดนฮัน
วงนี้ยากซะด้วย